สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับผม สวัสดี FC ครับผม วันนี้มาทำงานครับผม อยู่บ้านบัวครับ บ้านบัวครับผม เลยไทยวัสดุมาหน่อยหนึ่งครับผม มาเคลียร์ปรับภูมิทัศน์ครับผม ของอบต. องค์การบริหาร อบต. หรือเทศบาลตำบลบ้านบัวครับผม ปรับภูมิทัศน์ครับ เคลียร์ริ่ง เคลียร์ริ่งรอบครับ ตำบลบ้านบัวครับผม วันนี้มาสองคันครับ มาหกล้อหนึ่งคันครับผม แมคโครฮิตาชิ EX 120 หนึ่งคันครับผม เป็นงานรายวันครับ ตักขยะ เคลียร์ริ่งขอบข้างทางครับผม เดี๋ยวพาไปชมเสี่ยนนท์หน่อยครับ เสี่ยนนท์รถขุดสายซิ่ง เอา สวัสดีครับ เสี่ยนนท์ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆมาไหมครับผม เด็กๆมีไหม ไม่มี อันนี้คลิปนี้จะไปลงครับผม ว่าทำให้แฟนเขาติดตามหน่อยครับผม เขาแอบซ่อนมาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูก่อนครับผม แอบซ่อนมาหรือเปล่าครับ ปรับภูมิทัศน์ครับ ขนขยะ วันนี้ขนขยะเป็นเศษไม้ครับผม เทศบาลตำบลบ้านบัว ติดถนนสี่เลนนะครับผม บรรยากาศก็เป็นลำห้วยครับ ลำห้วยลำคลอง นี่ครับผม งานรถขุดสายซิ่งครับ ยินดีรับใช้ให้บริการครับผม จะตักยากครับหน่อยหนึ่งครับพวกเศษไม้ ปรับภูมิทัศน์รอบครับผมจะทำเป็น ก็เรียกอะไร สวนหย่อมแหล่งท่องเที่ยว ทำให้ดูสะอาดสวยงามตาครับผม ไป ตรงนี้ครับไปเทข้างหน้าครับผม เทก็จะทำการฝังกบครับ ก็อาจจะมีจ็อบต่อครับผม ลุงข้างๆเขาบอกว่าให้ขุดขี้ปูนตรงนี้กลบลงครับผม ก็จะเป็นจ็อบ ต่อครับผม จากงาน นี่จะเทตรงนี้ครับผม เลยเลยเลย เอกเอกเอก เอกเอกดูล้อหลังให้ โอ้ น้ำแล้วก็ขุดฝังครับ ประหยัด ครับผมช่วยฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ